สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะขอมาแก้ไขวิธีการถักกระเป๋าลายใบไม้บางจุดนะคะ โดยเฉพาะการถักขึ้นลายใบไม้ จากคลิปเดิม การเริ่มต้นถักใบจะถักขึ้นโซ่แค่หนึ่งโซ่นะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะเปลี่ยนเป็นการถักโซ่ขึ้นมาสามโซ่ แบบนี้นะคะ พอเราถักได้สามโซ่แล้ว จากนั้นเราก็จะถัก F นะคะ หรือถักพอหนึ่งคอ ลงในหลักนะคะ ทั้งหมด สี่ครั้ง นี่ เอฟ หนึ่ง นะคะ เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่ขั้นหนึ่งโซ่ เสร็จแล้วพลิกด้าน จากนั้นก็ถักอีก ห้า เอฟ นะคะ ลงในหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า พอเราถักครบ ห้า เอฟ แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะล็อกห่วง โดยเราจะแทงเข็มนะคะ ลงไปในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ พอถักเสร็จเราจะได้ใบไม้ออกมาหนึ่งใบ ส่วนใบที่สองและใบอื่นๆ เราก็จะถักเหมือนคลิปเดิมนะคะ ต่อไปเรามาแก้ไขในจุดที่สองกันนะคะ สำหรับจุดที่สองนี้นะคะ จากเดิม จากคลิปเดิมเราจะแทงเข็มนะคะ ลงไปในหลักถัดไป จากนั้นก็ล็อกห่วงไว้ แต่คลิปนี้นะคะ เราจะแก้ไขโดยการแทงเข็มนะคะ ลงในโซ่ที่สามของใบแรก แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ล็อกห่วงไว้ จากนั้นก็ตามด้วยถักฐานนะคะ ขึ้นมาทั้งหมดสี่โซ่ จากนั้นก็ถัก F นะคะ ลงไปในหลักเดิม ส่วนขั้นตอนนี้เราก็จะทำเหมือนคลิปเก่านะคะ คลิปเดิม เราจะแก้ไขเฉพาะในส่วนของการแทงเข็มนะคะ ลงไปในโซ่ที่สามของใบแรก สำหรับ การถักใบในชั้นที่สอง เราก็จะแก้ไข จากเดิมที่เราถักแค่ โซ่หนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นถักโซ่นะคะ ขึ้นมาทั้งหมดสามโซ่แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเราก็จะถัก สี่ เอฟ นะคะ ลงในหลักเดียวกัน สำหรับวิธีการถักใบ เราก็จะใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ก็คือ เราถักโซ่สาม เสร็จแล้วก็ตามด้วย สี่ เอฟ ลงในหลักเดิมนะคะ จากนั้นก็ ถักโซ่หนึ่งขั้น เสร็จแล้วก็พลิกด้าน ตามด้วยถักอีก ห้า เอฟ นะคะ ลงในหลักเดียวกัน ส่วนใบที่สองและใบอื่นๆ ก็จะถักตามแพทเทิร์นเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแก้ไขแค่สองจุดนี้นะคะ และตอนนี้กำลังจะทำคลิปสอนถักกระเป๋าลายใบไม้ลายเดิมนี้นะคะ แต่จะถักเป็นทรงสะพายข้าง และจะทำขนาด เล็กลงกว่าเดิม และตอนนี้กำลังจะ ลงในช่อง YouTube นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะถักกระเป๋า ลายใบไม้นะคะ ทรงนี้นะคะออกมาสวย ก็รอติดตาม และลองถักตามดูนะคะ สามารถนำคลิปใหม่นี้นะคะ ไปประยุกต์และนำไปแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด ในบางจุดของคลิปเก่าได้ อย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ